สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มิ้นจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดลำพูนค่ะ เพื่อไปพบกับชุมชนชาวไทลื้อที่ตำบลบ้านธิ ที่นั่นเขาจะมีอะไรที่น่าสนใจไปติดตามชมกันนะคะ
ที่บ้านธิแห่งนี้เป็นชุมชนชาวไทยลื้อ ซึ่งมีฐานเดิมอยู่ในแถบ 12 ปันนาของจีน มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น และมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์เช่น ภูมิปัญญาด้านการแต่งกาย นิยมใช้ผ้าฝ้ายพื้นเมืองมาทำเครื่องนุ่งห่ม การแต่งกายนั้น ผู้ชายจะนุ่งเตี่ยวสะดอ และใส่เสื้อหม้อห้อมแขนยาวใช้กระดุมเชือก โพกศีรษะด้วยผ้าสีขาว ส่วนผู้หญิงนั้นจะสวมเสื้อมัดรัดรูปผ่าอก สีครามหรือสีดำ ใช้กระดุมเม็ดใหญ่เกี่ยวกันไว้ นุ่งผ้าสิ้นลายขวาง การวางสีลวดลายสิ้นแบบสิ้นการ โพกศีรษะด้วยผ้าสีขาว ที่บ้านธิแห่งนี้มีศิลปะพื้นถิ่นที่น่าสนใจคือการฟ้อนน้ำทุ่ง น้ำทุ่งคือภาชนะที่สานด้วยไม้ไผ่คล้ายกรวย เอาไว้ใช้ตักน้ำจากบ่อ ปัจจุบันการใช้น้ำทุ่งเริ่มลดน้อยลง ชุมนุมนาฏศิลป์โรงเรียนป่าตาลบ้านธิพิทยา จึงคิดท่าฟ้อนน้ำทุ่ง ดัดแปลงจากการผลิตมาเป็นท่ารำที่สวยงาม เพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะไว้ให้คงอยู่ ถ้าพูดถึงอาหารพื้นเมืองของที่บ้านธินี้ มีข้าวแคบ ข้าวแคบเป็นอาหารว่าง ที่มีวิธีการทำคล้ายข้าวเกรียบปากหม้อ แต่การทำข้าวแคบเป็นการนำเอาแผ่นแป้งไปตากแดดให้แห้ง ทำให้สุกโดยการปิ้งหรือทอด ส่วนประเพณีของชาวบ้านธินั้น ที่นี่มีประเพณีที่สืบทอดกันมานั้น ก็คือประเพณีเลี้ยงผีขุนน้ำจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
ชุมชนไทลื้อตำบลบ้านธิก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งที่แสดงออกให้เห็นถึงวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น โดยเฉพาะคนกับธรรมชาติที่อยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัวค่ะ สวัสดีค่ะ